Oh shit, oh take, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it, look like Circus Soleil. This is not the album either, these are just a
ก็สวัสดีครับวันนี้ผมมาสอนโหลด Redpb ครับเซิร์ฟเปิดใหม่ เผื่อใครที่ยังโหลดไม่เป็นครับทำตามผมเลย อันดับแรกเข้าหน้าเว็บครับ พอเข้าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ครับ นะครับคลิกไปตรงดาวน์โหลดต่อไป ปล่อยมันโหลดครับ เดี๋ยวตัดไปตอนโหลดเสร็จแล้วครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับมันจะได้โฟลเดอร์นี้มาให้ทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อย เมื่อเราแตกไฟล์เสร็จนะครับมันจะได้ หน้าตาประมาณนี้ ให้ทำการเดี๋ยวมันคลิกเข้าไปที่ Redpb กด Yes ทำต่อทำการติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมติดตั้งไปแล้ว ก็ลงตัวเกมได้เลย เมื่อเราลงเสร็จใช่ไหม มันก็จะได้ หน้าตาประมาณนี้ คลิกเข้าไปกด Yes ทำการล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมล็อกอินไปแล้ว กดอัปเดตกดไลน์ไปเลยครับ ทำการกดเข้าเกม เข้าเกมหยุด ตั้งชื่อตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์บอกได้ครับจะได้ทำคลิปสอน
I don't care, I paint the town red. Bitch, I.